อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา รวม เอ้ยไม่ใช่รวมดิ มีคุณผู้ชมแนะนำมานะครับว่าให้ซื้อจะดีกว่านะครับ ก็ยังอยู่กับอีเวนต์ใหม่อยู่นะครับ อีเวนต์ จี้เขียนแบบปลอมนะฮะ ซึ่งมันหาได้จาก การซื้อในร้านค้าจี้นะครับ มีน้องๆแนะนำมา นั่นก็คือกล่องทองนั่นเองนะฮะ แม่กว่าจะบอกกันมาได้ ปล่อยให้สุ่มตั้งนาน นี่ไงครับ โอเค กล่องละแสนนะ ซื้อเลย ซื้อไปละกล่องหนึ่ง โอเค ผม ผมก็กะว่าจะซื้อทีเดียวสี่กล่องเหมือนกันนะฮะ หมายถึงว่าซื้อทีเดียวสี่แสน เพราะว่าตอนนี้ผมมีกุญแจทองอยู่สี่ดอกนะฮะ จะได้เปิดทีเดียว แต่คือแบบเผื่อได้มั้งไง เผื่อได้แล้วสำรองตังค์ไว้นะฮะ เอากล่องเดียวก่อนแล้วกัน แล้วลองเปิดดู ถ้าไม่ได้ค่อยไปซื้ออีก เอาเราไปไหนล่ะเฮ้ย อยู่ไหนวะครับ อ๋อหรือมันเข้าไปในจี้แล้ว อ๋อ มันเข้ามาแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้น กล่องหนึ่งนะฮะ มาเลย วันนี้เราไม่พูดมากนะครับ เราเปิดเลยนะฮะ นี่ฮะ กุญแจผมมีสี่ดอกนะครับ ผมจำเป็นต้องซื้อกล่องอีก แต่ว่าขอลองเปิดกล่องแรกก่อน <coughs> มา มา ขอเหอะ ขอเหอะ อยู่ไหนวะ เอา เอาเฮ้ย เป็นอะไรครับ มันเป็นอะไรฮะ อืม อยู่ไหนวะครับ มันอยู่ข้างล่างเหรอ เอาหมดละ โอเค น่าจะมาแล้วนะฮะ โอเค กล่องแรก <coughs> ไม่มาจะไปเอาอีกกล่อง อึ๊บ อืม อืม เนื้อ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ต้องเสีย เสียอีกนะฮะ เสียตังค์อีกแล้ว อ้อ มา เอาอีกกล่องหนึ่ง <coughs> โอ้ย ต้องขออภัยนะครับ ถ้าพูดมากไม่ค่อยได้นะฮะ ไม่สบายด้วย โอเค ลุย อีกหนึ่งกล่อง คราวนี้ขอได้เหอะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์อีก มาเหอะ มา ไหนวะ โอเค อีกหนึ่งกล่อง ฮึบ อึบ กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงมึงไม่ต้องมามึงไม่ต เออเขาบอกเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นนะฮะ อืมเมื่อกี้ผมบอกผมเกลียดไอ้แบบแปลนนะแต่เสือกมาไอ้นี่มาฮะเอ้ย อีกกล่องนึงโอ้โหวันนี้สงสัยหมดสี่กล่องจนได้ฮะ หมดแน่ๆว่ะ ยังไงก็หมดแน่ๆโอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อแม่งเลยอะ ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวผมมีกุญแจเงินกี่ดอกวะตอนนี้ หนึ่งดอกก็โอเค ฮึบ แลกทีเดียวแม่งสองกล่องเลยอือมา มาครับ กล่องแรก ฮึบ บอสชื่อขึ้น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 ดิโอ้ โอ้นาฬิกา โอ้อีกกล่อง ว้า ลุย อึบ เอายังฮึบ หนึ่ง สอง มา ไม่ขึ้นอีกโอ้ กูเลิกแล้วเกมเศรษฐีกูไม่เล่นแล้วโอ้ยเอ้ย นี่กูหมดไปเท่าไหร่เนี่ยกูยังเสียเพชรสองร้อยอีกตอนที่กูไม่รู้ หมดคริสตัลไปพันห้าหมดตังอีกสี่แสนนะ พอไม่เล่นแล้วฮะ เกมเศรษฐี <laughs> ก็ ถ้าใครช้ำอกช้ำใจแบบผมนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างได้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ